สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่ายิ่งมีของให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เออ กลับยิ่งเลือกไม่ได้ซะงั้น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าทำไมไอ้ความเครียดจากการเลือกเนี่ย มันถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนยุคนี้ไปได้ ลองนึกภาพตามนะครับ แค่ต้องตัดสินใจเรื่องง่ายๆอ่ะ แต่ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ไอ้ความรู้สึกหมดแรงจากการตัดสินใจเนี่ย บางทีมันก็มาจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ โอเค เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ เรามาดูตัวอย่างคลาสสิกกันเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ชั้นวางยาสีฟันครับ อ่ะ ลองจินตนาการตามง่ายๆเลยนะ ว่าเราแค่จะไปซื้อยาสีฟัน เดินเข้าร้านไปเนี่ย มีเป้าหมายชัดเจนเลยนะ ว่าจะเอาแค่ยาสีฟันหลอดใหม่หลอดเดียว แต่พอไปถึงปุ๊บ โอ้โห เจอกำแพงยาสีฟันครับ ยาวเป็นเพรืดเลย มีให้เลือกเป็น ห้าสิบ แบบ อ่ะ ไหนจะสูตรฟันขาว สูตรลดการเสียวฟัน สูตรสมุนไพร แล้วนี่ยังไม่นับยี่ห้อกับรสชาติที่ต่างกันไปอีกนะ เยอะไปหมดเลย แล้วเป็นยังไงครับ ผ่านไป สิบห้า นาที เริ่มตาลาย เริ่มเครียด สุดท้ายก็อัมพาตไปเลยครับ คือคิดวิเคราะห์เยอะจนตัดสินใจไม่ได้ ที่เขาเรียกว่า analysis paralysis นะครับ ผลสุดท้ายก็คือ หนึ่ง. ไม่เดินออกมามือเปล่าก็ สอง. หยิบยี่ห้อเดิมๆที่เคยใช้นั่นแหละ ทั้งๆที่ตอนแรกอะกะว่าจะลองของใหม่ซะหน่อย ไอ้ปรากฏการณ์ที่เราเพิ่งเจอไปที่ชั้นวางยาสีฟันเนี่ยแหละครับ นักจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกเท่ๆให้เลยนะ ว่า The Paradox of Choice หรือความย้อนแย้งของการเลือก ซึ่งมันก็บอกเราตรงๆเลยว่า เฮ้ย การมีตัวเลือกเยอะๆเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปนะ แล้วไอ้แนวคิดนี้นะครับ ไม่ได้พูดกันลอยๆนะ มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาแล้วด้วย จากการทดลองที่โคตรจะคลาสสิกเลย ที่หลายคนเรียกว่าการทดลองแยมในตำนานนั่นเองครับ เรื่องของเรื่องคือ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพัน ครับ มีนักจิตวิทยาสองคน เขาทำการทดลองหนึ่งขึ้นมา เป็นการทดลองที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายมากเลยนะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่ โอ้โห ทรงพลังสุดๆ ซึ่งเขาก็ไปทำกันในซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งนี่แหละครับ สิ่งที่เขาทำก็คือ เขาไปตั้งบูธให้คนชิมแยม สอง บูธครับ บูธแรกเนี่ยจัดเต็มเลย มีแยมให้เลือกชิมตั้ง ยี่สิบสี่ รสชาติ ส่วนบูธที่ สอง นี่ชิวๆ มีแค่ หก รสชาติพอ ซึ่งแน่นอนครับ ตอนแรกเนี่ยบูธที่มีของเยอะกว่ามันก็ดึงดูดคนได้มากกว่าจริง ๆ นั่นแหละ แต่แต่ผลลัพธ์ตอนท้ายนี่สิครับ พลิกล็อกเลย ปรากฏว่าไอ้บูธที่มีแยม ยี่สิบสี่ รสเนี่ย มีคนตัดสินใจซื้อจริง ๆ แค่ สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง ในขณะที่บูธที่มีแค่ หก รส กลับมีคนซื้อสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ต่างกัน สิบ เท่าเลยนะ ผลการทดลองนี้มันเลยตอกย้ำแบบชัดๆเลยครับว่า พอตัวเลือกมันเยอะเกินไป สมองคนเรามันรับไม่ไหวครับ มันจะเกิดอาการที่เรียกว่า ภาวะอัมพาตจากการวิเคราะห์ขึ้นมา คือคิดวนไปวนมาจนสุดท้ายก็ไม่เลือกซะเลย เอ แล้วคำถามคือทำไมสมองเราถึงรวนได้ขนาดนั้นล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นข้างในกันแน่ เวลาที่ต้องเจอกับตัวเลือกมหาศาลขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยครับ นักจิตวิทยาเขาอธิบายไว้เป็น สาม ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกเลยนะ คืออาการ FOMO Fear of Missing Out หรือความกลัวว่าถ้าเราเลือกอันนี้ไปแล้ว เราจะพลาดอันอื่นที่ดีกว่าไปหรือเปล่า ข้อ สอง คือความคาดหวังเรามันสูงขึ้นครับ พอมีตัวเลือกเยอะ เราก็จะคิดว่ามันต้องมีอันที่ perfect ที่สุดสิทำให้พอใจกับอะไรได้ยากขึ้น และสุดท้ายครับ คือสมองมันล้า แค่การต้องมานั่งเปรียบเทียบตัวเลือกเยอะๆเนี่ย มันใช้พลังงานสมองมหาศาลเลยนะครับ จนสมองบอกว่า เฮ้ยไม่ไหวแล้ว ยอมแพ้ดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งท้อนะครับ ข่าวดีก็คือไอ้กับดักความคิดแบบเนี้ย เราหลุดออกมาได้ครับ แค่ต้องปรับมุมมองในการตัดสินใจของเรานิดหน่อยเท่านั้นเอง ทางแก้เนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิดของเรานี่แหละครับ เขาจะแบ่งคนออกเป็น สอง แบบนะ แบบแรกคือ maximizer พวกนี้คือสาย perfect ต้องหาตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่านั้น ซึ่งผลก็คือมักจะเครียดแล้วก็ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เลือก ส่วนอีกแบบหนึ่งคือ satisficer ครับ คนกลุ่มนี้จะตั้งเกณฑ์ในใจไว้ก่อนว่า แค่ไหนถึงจะเรียกว่าดีพอ แล้วพอเจออันแรกที่มันผ่านเกณฑ์ปุ๊บ เขาก็เลือกเลย จบ ไม่คิดเยอะ คนกลุ่มนี้เลยเครียดน้อยกว่า แล้วก็มีความสุขกับการตัดสินใจของตัวเองมากกว่าเยอะเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า จะเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงของเราได้ยังไงบ้าง จำไว้เลยนะครับว่า หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ในโลกที่ทุกอย่างมันมีตัวเลือกให้เราแบบไม่สิ้นสุดเนี่ย การที่เราสามารถจำกัดตัวเลือกให้กับตัวเองได้ มันไม่ใช่ข้อเสียเปรียบเลยนะ แต่มันคือทักษะที่โคตรจะสำคัญ เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นครับ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้เป็น satisficer ได้ ง่ายนิดเดียวครับ ลองทำตาม สาม สเต็ปนี้ดูนะ ข้อ หนึ่ง ก่อนจะเริ่มหาอะไร ตั้งเกณฑ์ในใจให้ชัดก่อนเลยว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ข้อ สอง จำกัดขอบเขตของตัวเอง บอกตัวเองไปเลยว่าจะดูแค่ สามถึงห้า อย่างแรกที่ตรงตามเกณฑ์เท่านั้น พอไม่ดูเยอะกว่านี้ และข้อสุดท้ายข้อ สาม เมื่อไหร่ที่เจออันที่ใช่ที่มันผ่านเกณฑ์เราแล้ว ก็เลือกเลยครับ และ move on ไม่ต้องไปเสียเวลาดูอันอื่นต่อให้ปวดหัว สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับว่า บางทีตัวเลือกที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์แบบที่สุดเสมอไป แต่มันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ทำให้เราไม่ต้องปวดหัวกับการเลือกอีกต่อไปก็เป็นได้ครับ